สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราเตวแวดเมียงเจียงไฮ้เฟนค่ะ
เตวแวดเมืองเจียงไฮ ไม่หม่อนค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สกายวอล์กดอยสะเก็น
สกายวอล์กดอยแม่
ตอนนี้เราอยู่กันที่สกายวอล์กดอยสะเก็น
กายวอล์กดอยสะเก็น
สกายวอล์คดอยสะเก็น คีรีชัยมะ แบ่งทางเดินออกเป็นสองช่องทางเดิน ซึ่งมีแบบพื้นปกติ และทางเดินพื้นกระจกพิเศษ พร้อมจุดชมวิวตัวเมืองเชียงราย โดยนายวันชัย จงสุทธานามณี นายกเทศมนตรีนครเชียงรายกล่าวว่า สกายวอล์คดอยสะเก็น คีรีชัยมะ ณ ชุมชนดอยสะเก็น ถือว่าเป็นจุดเช็คอินใหม่ในเขตเทศบาลนครเชียงราย โดยเมื่อวัดระดับความสูงจากความสูงระดับน้ำทะเลปานกลาง สี่ร้อย เมตร จึงทำให้เห็นวิวเมืองเชียงรายอย่างสวยงาม และยังสามารถชมธรรมชาติของป่าดอยสะเก็น ดูรังผึ้งหลวงที่ทำรังบนต้นหยวนผึ้งได้หลายรัง